สวัสดีครับพี่น้องที่ติดตามทางแฟนเพจหมอลำเสียงวิหคนกพงศกรนะครับ มื้อนี้นะครับผมเลิกแล้วเมื่อคืนนี่ลำซิ่งครับเพราะว่า ช่วงสี่ทุ่มกว่านี่ฝนตกแห้งมาคักเลยหมอลำก็เลยบ่ได้เล่นฝนเศร้าประมาณตีหนึ่ง จะลำซิ่งพี่น้องได้เบิ่งกันนะครับผม บัดนี้ ผมมีข้อสงสัยก็คือ พวงมาลัยนะครับน้องๆเห็นมาให้เป็นพวงมาลัยของเอ่อเขาเอิ้นว่ายังเกาะ ปลาเซนแน่ ปลาเซนแน่ปลาเพชรแน่
ครับ
ทำนั้นแพ้เอาขึ้นไปเล่นตลกครับแต่ผมไม่รู้ว่ามันยังย่างไห่ผมบอ ผมเลยอยากคุยว่าได้จิบเข้าไปถามเมืองแต่ดอกครับ แต่ผมไม่รู้ว่าเราอยู่ใส่ อามา บักแพ้ แพ้ อยู่ใส่พวกมาไล่มือว่านอยู่ใส่
แต่มือไหน
มือว่านแหม
มันก็เหมือนเราต้นป่านเนี่ยมันถึงยังเอียง
เอาเบิร์ดจากไหนน้องเขาให้พวกมาไล่มาให้แหม
มันยัง
ปลาเพชรปลาเซนน่ะ
ไปซื้อยังอยู่เหรอวะ ไปซื้อยังอยู่แต่ว่าเออยังอยู่ยังอยู่
ก็จะปิดปากให้ยังเอา
เดี๋ยวเดี๋ยว ทำนะ ฮะ เอียงกว่า เดี๋ยวเดี๋ยวเงียบเงียบเอียงกว่า ผู้ใดสีกันอยู่ป่าไผ่ เอาเขาสีกันป่าไผ่มึงก็มานั่งที่เต็นท์นี่สัญยุทธ นี่เต้นเต้นเต้นหมอลำแหม เกี่ยวอย่างกับมึง บอกคือคือว่าว่าสำบายสันนี้คือได้มานั่งเป่าสะดอก
โอ้มาแล้ว
มาเดี๋ยวมาเดี๋ยว ปลาเซ็นน้องเขาออกมาให้
ว่าจะได้กินมั้นี่
เอามันคือมุนครับนั่น เอา เครื่องนึงไปใส่ บัวเครื่องนึงไปใส่ อันนี้ก็เอาให้อ้ายซะละ
เอาให้เจ้าไหนมันมีซื้อเจ้า อันนั้นมันมีซื้อเจ้าเจ้าก็เอานั่นที่
เอา
นี่รักนกเท่าฟ้าบ่มีว่ารักแพรเท่าฟ้าเด่นนะ
เอาแพ้ผู้ละเครื่องตัว
เอา ผู้ละเครื่องแค่ไหน ผู้ละเพื่อนเอาให้ไผ
ปล่อยเฮ้า
เจ้าวางไว้ใส่
ว่างอายุเต็มพัน
เว้ย โกหกทั้งเพ คุณจะวางไว้ตู้คุณ
เยาว่า
อีหลี
ป้าจะว่า
จะพักไว้ตู้
กูฝากไม่ให้เก๋ไว้ไหม
ไม่เกี่ยวพักไว้ตู้
กูมาสวนแถวบ้านนี่
อ๋อเล็กตน สำเร็จละ
โอ้ยอย่าฝากความปลาเสร็จน้ำอันนี้อันนี้แน่ปลาเนี่ย
มีมีแต่ตนบ่
สองสองซ่องก็ได้ อ๋อละสอง
อย่าขอดูอะไรวะ รำคาญ
เอออันนี้อะไรอันก็ได้สัน
เอา เล็กตน
อ๋อนี่อันที่นี่น้ำสีนี่บ้านไหนนี่
นี่แดงป่ะ
สีแดง
เป็นน้ำทาง
ขอโบน้ำเนี่ย โบโบ สองอัน
คนละอันที่
เอา
มันมีสองอัน เล็กตน พอเดี๋ยวได้จะมาขออีกเด้อ
เอา เอาเอาสิสิกินเมื่อตั้งไหนมาหมักหลายเลยนี่นี่เปิดร้านได้ผู้นี้
ก็ แม่ข่อยเปิดร้านอยู่บ้านนี่จะเอาไปให้แม่ข่อยไป
มันอะไรจากบาทโอ้ยคือจะได้ขายครับแท้ๆตั้งหนึ่ง
เอาอันละห้าบาทเอาเขาขายห่อละห้าบาท แม่งขายสามบาทก็มีผู้ซื้อได้สัตว์เราไม่ได้ซื้อมาจากบาทไหม
อันนี้ก็เจ๊ให้อีกก็ได้
ยาบายยาบาย
ก็ได้ เอา เรื่องเอาเด้อลองลองเลย นี่แหละและสงสัยก็เลยอยากมาถามสนอก
ว่า
ว่าได้เมียนได้มัดให้บ่
เมียนเราเรื่องเมียนมันเมียนอยู่แล้วแต่ว่าบ่แม่นของเจ้า มันเป็นของข่อยเลยดิเพราะว่ามันมันมันหวิดมือแล้วไหม
ว่าบักฮานี่ก็คือกันสัวอยู่น้ำกันเดี๋ยว
ไปยังไปยัง
เมื่อคืน
เรื่องไหน
มือเคลื่อนนี่กูไปขี่อยู่ข้างป้าไพ่นี่
ไปยัง
กูเลี้ยวซ่องออกมา แม่มึงยังสามจัวจัวอยู่สามสี่คนอยู่หัน
ก็
มึงมักแตด
ทับยัง
แค่แตดคูณ
ทับยังทับยัง วิ่งเขากินเขาไหมวะ
มึงว่าตามมาเบาเลยกินข้าวแม่มึงอยากให้โยนสี่แม่นี่แม่
เออ เอาไปพ่อเมียน
มึงว่าตามมาเบา
เล่นให้รอบบ้านไหนเขาจะสับแบบนั้น
คือในไฮโลตี
ไม่ได้เรียน เออนี่นี่แม่นี่นี่
มันมาเป็นแท็กซี่มันเป็นแท็กซี่แม่
อันนั้นสั้นเขาขวาต้น เขาขวานไปก้อนแล้วสั้นออกนี่ เอานี่นี่
เดี๋ยวหน้าเดี๋ยวหลังถ้าเป็นแท็กซี่
โอ้ย ว่าให้จะไปเรียนในโลกประเจิดประเจิดก็จะนอนไปเรียนไพ่ประเจิดประเจิด
มาเจอเขาบอกอยู่หลังรถบัสนี่
กันมาถ้าเรียนเขาก็แอมดีก็นี่อยู่
เออนั่นละเออมาเล่นกับมาเล่นยกขาเต้นผู้ใดสุเด่นมาขึ้น
เต้นไฟ
นั่น
มันเขาได้เต้นมาได้
มึงอายุขาเต้นมึง
มันเขาได้เต้นมาได้มันเอา
ป้าบอกแท้
ไม่เล่นไม่เล่นไม่เล่น
ไม่เล่นก็กินย่างย่างเนื้อกับลาบ
พักปั๊มตัวทีบไรเอามือนี่เขาได้ล่ำอีกบ่นี่
บ่ได้ลำ
พักแรม
ปากแรมอยู่บ้าน
โอ้ยเขาบ้านกับลูกพี่นั่นได้ออกวะแจ็คมือพักแรมแจ็คมือ
กูบอกเลยเด้อ
อย่าง
หันเข้าบ้านมื้อนี้นี่ห้ามตั้งวง
มันตั้งมาตั้งมากันเรื่องของเขาตัวมันเหมือนเวลางานเหรอแม่
เราไปพนักงานอยู่กูบ่อนุญาตมันภายในบ้านพักหันที่ตั้งไปตั้งหมู่อื่น
ไม่ได้เรียนเงี้ยนเจ้า
เป็นอยุ่ใส
เงี้ยนไม่ใช่พูด <laughs> นี่แน่บอกเลย
ห้องครัวกูว่าอนุญาตหรอกกลับบ้านหลังเก่าบ่อนุญาตเป็นที่จะพูดไปเลย
นั่นล่ะเอาขึ้นมาพักแรกสองหมื่น
สามจังไหนสี่มือ
เรียนเมื่อยี่สิบสิ
เออ
ได้อยุ่ใส่กันว่าที่มือ
จะเครื่องหนึ่งนู้น
คันไฟเครื่องนึงจ่อยกว่าเรียนให้รู้ป่ะ
บ่ให้เรียน
ก็ต้องเอา
วงนี้บ่ให้เรียน
เอาไปยังไงเดี๋ยวไปให้ลูก
มึงปะโอ้ย เอามา
เฮ็ดตัว
เออ ได้เหมือนอีกแล้ววะย่างหน่อยอันนี้กับแพงก็ซุ่มนั่นหรอวะ
ไล่ข้างนอกไปฮอดไก่
เอาญาติกันเดี๋ยวไปให้ลูกก็ยังวะ
ไปฮอดไก่ได้ยังน้ำมาขอ
บ้านเราไม่มีลูก
โอ้ยเสีย หามึงไอ้เดี๋ยวกูเดี๋ยวมึง
ไม่ยัง
มึงหนีบ่พานอีหลีแพ้
ไม่ยัง
ถุงข้าวกูนี่แล้ว
ไม่นี้
บ่
ขึ้นไปยังบ่ดิ
ไปเฮ้าหนี
ไปเจอกันดิ
บ่พานให้พอแล้ว
เออเอาไป